ดิฉันชื่อพุทธชาติชัยวังค่ะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระ นักวิชาการสาธารณสุข แล้วก็พยาบาลวิชาชีพเวชปฏิบัติ ในส่วนของหมู่ 12 บ้านสระกลางนี้ ในส่วนของด้านสาธารณสุขเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วม ทางด้าน สารสนเทศในหลาย ๆ ประเด็น อย่างเช่น ในเรื่องการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุในทุกกลุ่มวัย แล้วก็ การพัฒนาองค์กร สมัครสาธารณสุข แล้วก็การพัฒนาองค์กรของกลุ่มแกนนำผู้นำชุมชน กลุ่มเยาวชน เสร็จแล้วทางด้านสาธารณสุขนี่ก็จะมีหลาย ๆ ประเด็นอย่างเช่น พัฒนางานทางด้านการมีส่วนร่วมของกลุ่มเยาวชน เช่นต่อต้าน ทางด้านพัฒนางาน ป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น หรือว่าเอดส์นะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นก็จะมีอย่างเช่น การคัดกรองสุขภาพของกลุ่มทุกกลุ่มวัย ตรวจคัดกรองความดันเบาหวาน โรคหัวใจ ภาวะซึมเศร้า เข่าเสื่อม นะคะ แล้วก็ภาวะของป้องกันวัณโรคในกลุ่มวัยผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีข้อมูลสารสนเทศในการชี้แจงแล้วก็ประชุมประชาคมกับประชาชนในทุกๆเดือนในกลุ่มที่ ผู้นำชุมชนจะมีการนัดประชุมประชาชนทุกเดือน เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าร่วมประชุมกับ กลุ่มประชาชนเพื่อคืนความรู้และก็คืนข้อมูลให้กับชุมชน หรือเป็นเรื่องของการ feedback ข้อมูลให้กับประชาชนได้รับทราบ สถานการณ์ของสภาวะสุขภาพในทุกๆเดือน แล้วก็ในส่วนของประชาคมขององค์กรท้องถิ่น ก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามามีส่วนร่วม เจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีส่วนในเรื่องของการคืนข้อมูลให้กับประชาชนได้รับทราบ แล้วก็จะทำแผนงานโครงการเข้าสู่กองทุนหลักประกันสุขภาพอบตสระ ซึ่งกองทุนในปีนี้ของหมู่ 12 เราก็ ในส่วนของประชาชนก็ทำโครงการเข้าไปในทุกๆปี ปีหนึ่งก็จะมี 1 ครั้ง ซึ่งเราจะทำโครงการเข้าไป ในส่วนของรพสตก็มีการจัดทำโครงการอยู่ 8-9 โครงการที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องด้านสารสนเทศให้กับประชาชน แล้วก็มีการพัฒนาสุขภาพ ตรงนี้ทางด้านส่งเสริมป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ